ตกลงเป็นพ่อค้าขายน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ทำเองด้วยครับ
เอาตังไปปั่นให้แม่นะ เป็นไงบ้างคะน้าโอ
อร่อยครับ
ขอดูหน้าตาหน่อยค่ะ
สม หลายอย่างเลย
มันจะเป็นสีเขียวเขียว
เขียวอะโวคาโดครับ
เขียวอะโวคาโด
ครับ
แล้วก็จะมีเม็ดดำๆจะเป็นเสาวรส เพื่อสุขภาพฝุด
ไม่ใช้หลอดด้วย
ๆ ไม่ใช้หลอดด้วย ไม่ใช้แก้วด้วยได้ไหมคะ
แก้วกระดาษครับแก้วกระดาษไม่ใช่พลาสติกครับไม่เอา
โอเค ที่นี่ที่ไหนคะ
โครงการบ้านข้างวัดครับเชียงใหม่ครับ แถวมชแถวมหาลัยเชียงใหม่
โอเคแล้วเนาะ